โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ เท่าไหร่วะ
วู้ วู้
เฮ้ยเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร
ไม่รู้ เออ ดีใจ ดีใจดีใจ
ดีดีใจทำไมมึงดีใจทำไม
เฮ้ย ได้ ได้กลับมา ได้กลับมา หลังจากหายไปหลายเดือน
<laughs> ไม่ มึงรู้ว่ากูใคร
โอ้ พระเจ้า
รู้รู้หน้าที่รู้หน้าที่ที่มากเลยวันนี้มึงมาช่วยอะไรกูฮะ
เออ บอส เออ ช่วยฆ่า ช่วยฆ่าบอสครับผม
<laughs> เออซึ่งวันนี้นะครับผมพี่เวฟเนี่ยให้แมงดามาช่วยฟาร์มของทำบอสแล้วก็ฆ่าบอสไปทั้งหมดหกสิบสี่ตัวแล้วก็มีหนึ่งถุงแถมแถมทุยแถมก็เพราะว่าเวลาใครที่เข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกมันจะให้ดวงตาเชิญบอสหนึ่งอันใช่ไหมซึ่งแมงดาเนี่ยได้เข้ามาครั้งแรกมันก็เลยได้ดวงตาไปเว้ยเออ
เออ ๆ ๆ ๆ
เอ๊ะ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 ตามมาแล้วตามมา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 
ยอดไปเลย ว่าไงว่าไงครับผม โอ้ ครับผม
เอ๊ะมึงรู้ว่ากูใครมึงรู้ว่าพระเจ้าเดี๋ยวกูเนี่ยคือเทพเจ้ารู้เปล่า เดี๋ยวพี่จะพามาดูห้องไอ้น้องมาเน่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 
รู้ครับรู้ๆ
มันเป็นห้องที่เดี๋ยวดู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 
อืม
ดูดูเอ้ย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 
<chuckles>
เอ้ยลบหลู่พระเจ้ามานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
เฮ้ยหยอกๆเฮ้ย
มานี่
อะไรครับ
วันนี้วันนี้มึงฟาร์มให้กูเยอะละมึงมานี่มานี่ วันนี้มึงฟาร์มให้กูเยอะมึงมานี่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 โดดลงมาโดดลงมา มาเร็วมาเร็วเร็วฟาร์มให้กูเยอะละมานี่มานี่มานี่ตามมาตามมาตามมา
เฮ้ย
ถือไปถือไปเออนี่แหละประหารประหารมึงนิ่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 งเข้าไปเข้าไปเนี่ยมึงฆ่าบอสเนี่ยนะกี่ตัวแล้วมึงเคยสำเนียกตัวเองบ้างไหม
โอ้ อะไรครับ โอ้โฮ
เข้าไป
โอ้ลื่น ลื่นลื่น
เออ
ลื่น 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 โอ๊ย ลื่น ลื่น ลื่น
ตาย <laughs> โอ้โห
โอ๊ย
มึงที่อ่านมึงจะมาสู้พระเจ้าวะโอ้โหบอล
เออ โอ้ ว่าได้
ออก Discord แล้วก็ออกจากห้องกูไปไปมึงหมดประโยชน์ละ
What โอ้โฮ
ไปมึงไปมึงไปไหนก็ไปมึงหมดประโยชน์แล้วไป
โอ้โฮหมด โอ้ หมด หมดหน้าที่แล้วไล่เออ
เออออกออกออกเซิร์ฟกูไปได้เออไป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 
โอ้โฮ
ไปหนีชิว
สวัสดีครับ
ประโยชน์เออเออไม่ต้องหวัดดีไป ไปหมดประโยชน์แล้วไป
<laughs>
เออทุกคนนี่นะฮะคือเราได้ให้แมงดามาช่วยเราฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนิดหน่อยนะแล้วก็พี่เว็บเนี่ยได้ไปหามังกรสายฟ้ามาเว้ยตัวหนึ่งก็คือนี่เนาะมีน้องๆบอกว่าพี่เว็บ คือมังกรคือเรียกว่าอะไรนะไอ้มังกรของพี่นะมันไม่ได้สีม่วงนะมันสีน้ำเงิน เออว่ะเนาะมันสีน้ำเงินจริงด้วยผมเราไปดูมาแล้ว แล้วเราจะทำยังไงต่อไป ก็ช่างมันแล้วกัน <laughs> น่าจะใช้ได้เหมือนกันปู่วะไม่แน่ใจอ่ะผมไม่แน่ใจมันใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่าอ่ะเรามีเลือดมังกรนี่ไหม เรามีเลือดมังกรนี่อ่ะเลือดมังกรสีม่วงว่ะทุกคนน่าจะใช้ได้เหมือนกันหรอมั้งเพราะมันเป็นมังกรสายฟ้าสีม่วงนี่จะเป็นน่าจะเป็นสายฟ้า เออน่าจะใช้ได้มาเดี๋ยววันนี้เราจะมา enchant pickaxe กันดีกว่าครับผม pickaxe อันนี้เราต้องต้องการ enchant อะไรผมต้องการนุ่มนวลเพราะว่าพี่เวฟได้ขุดบล็อกอันนี้ไปไว้หนึ่งบล็อกปรากฏว่าอืมบล็อกมันหาย ใช่ คือผมต้องการละมุนสัมผัสไว้ทุกคน ใช่ มันคือแร่ที่ผมต้องการคือละ ละมุนอ้า ละมุนสัมผัสประสิทธิภาพห้าโอเคได้แล้วมาเดี๋ยวเรามาทำขุดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไอ้พวกไอ้พวกถุงนี้เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวเราจะมาดูมังกรกันก่อนดีกว่าครับผมว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่าเออแล้วก็มีน้องบอกว่าพี่เวฟมันจะต้องฟักตอนฝนตกเออขอโทษทีแล้วพอดีว่าลืม <laughs> ลืม นี่มาเดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่าคือเครื่องอันเนี้ย ขอทุบอ่าได้เป็นบล็อกได้เป็นบล็อก เนี่ยเห็นไหมมัน เฮ้ยมันทุบได้เป็นเกล็ด คือไอ้เครื่องนี้นะครับผมมันเป็นเครื่องที่แบบว่าเราจะต้องวางไอ้เจ้าบล็อกอันนี้ไว้ตรงมุมตรงนี้ก็คือว่าเราจะวางไว้ทั้งหมดสี่มุมเนาะก็คือว่าเราจะวางไว้อย่างนี้แล้วเราก็จะมาวางไอ้บล็อกอันเนี้ยไว้ข้างบนแบบนี้อ่าแล้วเราก็จะมาทำอีกเดี๋ยวด้านข้างอ๋อด้านข้างยังต้องใส่อยู่อันนี้ปุ๊บเดี๋ยวสิไม่ได้ใส่อย่างนี้เดี๋ยวจะใช้อะไรขุดวะเดี๋ยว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 ใช้ pickaxe ขุดปะโอเคคือเราจะต้องมาทำเป็นบล็อกประมาณนี้ไว้ก็คือว่าเป็นเครื่องรับส่งสัญญาณอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ข้างบนมันต้องวางกี่บล็อกผมเลยแค่ห้าบล็อกก่อนทุกคน จะพอปะวะเนี่ยห้าบล็อกไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวขอต่อข้างบนฮึบฮึบ ห้าบล็อกหรือเปล่า อ่าได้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 ห้าบล็อกพอดีเลยแล้วเราก็จะใส่อันนี้เข้าไปครับนี่นี่นี่ แบมคือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันอ่ามันมันถูกต้องนะไอ้บล็อกตรงนี้มันจะเปลี่ยนเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยเว้ยอ่าคือมันจะเปลี่ยนแบบนี้ซึ่งหลักการต่อไปเนี่ยผมที่เราได้เครื่องนี้มาแล้วก็คือเป็นของสีม่วงเนาะน่าจะเป็นของมังกรสายฟ้าไหมเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะสามารถสร้างได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องไปเอาเหล็กมาก่อน <laughs> ในสุดข้าก็ฟาร์มมาจนได้คือมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับเอ่อพี่เอา mod เอ่ออะไรนะ X-ray ออกเถอะครับพี่เอาตรงด้วย คือผมไม่อยากจะใช้หรอกเว้ยแต่ว่าคือถ้าเราไม่ใช้อ่ะมึงดูสิชาติเนี่ยมึงจะหาเจอไอ้บ้ามังกรหายังยากโอเคนี่ใส่ไว้เดี๋ยวนะเราจะมาเอาอะไรวะ อ๋อกูเอาเหล็กเอาเหล็กเหล็กลืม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 อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดูนะว่าไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้หรือเปล่าเนาะอันนี้เราจะทด ทดลอง you know ใช่เราจะมาทำการทดลองดูว่ามังกรของเราแบบมันจะเผาให้เราหรือเปล่าแต่ว่าไอ ไอชื่อเชอรี่ของเรานี่มันก็ตัวใหญ่เกินไปนะกูว่านะ มังกรที่จะสามารถเผาได้จะเป็นเลเวลสามขึ้นไปเท่านั้นนะ โอเควิธีการทำก็ใส่แร่ไอ้ใช่ใส่อันนี้อ่าใส่อีกสองอย่างนะครับแล้วก็อัญเชิญมังกรฮึบ มังกร เชอรี่เห็นไหมลูก เชอรี่ลูกพ่อเองเห็นไหม นี่นี่นี่ เห็นป่ะ พ่นพลัง เออ เชอรี่พ่นพลังลูกพ่อ พ่น พ่นพลังลูก เอ้ยหลับเมินกูด้วย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันพ่นน่ะทำไมมันไม่พ่นพลังอ่ะหรือว่าเราทำให้มันหลับอยู่วะเดี๋ยวเราต้องปลุกต้องปลุกต้องปลุกชัวร์งานนี้มีชัวร์ต้องปลุกครับผมมันต้องปลุกให้เชอรี่ของเราตื่นเพราะว่าเราใช้คาถาบังคับให้เขานอนอยู่เออแล้วคาถากูไปไว้ไหนเนี่ยอันนี้ไงคือเราต้องใช้คาถานี้ทำให้เขาตื่นก่อนนะครับเขาถึงจะแสดงพลังใช่กูคิดว่าใช่ มันต้องใช่อ่ะใช่แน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 ่เลย ใช่แหละมันต้องใช่แหละนี่เชอรี่ ตื่นลูก เชเชอรี่ เชอรี่ตื่นอ่าลูกไม่ตื่นปะ เชอรี่ตื่นลูก มึง มึงจะนอนตอนนี้ไม่ได้นะเชอรี่ เชอรี่ลูกพ่อ พ่นไฟ หรือว่าขวดนี้กูไม่ถูกต้องไหม มันก็สีม่วงนี่ทุกคนเนี่ยมันสีม่วงอ่ะ ไปตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วลองที่ลองที่ เป่าเลย เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บไม่มีหาอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรของมึงเนี่ยเชอรี่ นี่มึงจะทรยศพ่อมึงไม่ได้นะ มึงมันโอ้โหมังกรนี่ระคุณ ไม่เคยคิดจะให้กูภูมิใจในตัวมึงสักหน่อยหรือไงเล่า อ้าวโธ่ หรือว่าเราใส่สีขวดเลือดผิดวะอันนี้มันสีเลือด เรามันมันจะมีสีขวดเลือดมังกรอีกสีหนึ่งใช่ปะ มันจะต้องใช้เป็นสีอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเป็นแท่น ก็สีม่วงเนี่ยเชอรี่เนี่ยสีม่วงอันนี้ก็สีม่วง สีเลือดอะถูกเว้ยทุกคนแต่ว่า หรือว่าเป็นมังกรน้ำเงินวะ ใช่ปะหรือว่ามันต้องใช้สีเดียวกัน What the fuck you know หรือว่ากูต้องใช้อันนี้ ใช้นี้ไหมแต่มันก็ อืม ใช่ปะต้องใช้อันนี้ปะเนี่ย เราต้องใช้อันนี้ปะวะ แล้วนี่มันฟักยังไงอะหรือว่าต้องรอให้ฝนตกเดี๋ยวเราค่อยเทสตอนฝนตกก็ได้ มันทำไมไม่นี่อ่ะทุกคนทำไมมันไม่พ่นพลังอ่ะ เอ้บ้าเออใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกพี่เว็บหน่อยแล้วกันเนาะเออชิบหายให้กูก็ มันไส้อ่ะเดี๋ยวเก็บของก่อน มาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการเปิดกล่องของเราที่มีโคตรเยอะเลยเดี๋ยวกูจะต้องอ่าคราฟหีบขึ้นมาเพิ่มนะตอนนี้เราต้องใช้หีบของเรา มังกรเราไม่พ่นพลังว่ะทุกคน ทำยังไงวะมันถึงจะพ่นพลัง คืออยากจะให้มันมีแบบว่าพลังขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่ง เออมันต้องหรือว่าเราต้องใช้มังกรตัวสีม่วงเหมือนกันนะ ถึงจะสามารถทำได้เพราะว่าเลือดมังกรมันก็มีแค่แค่เนี้ย ใช่ไหม หรือว่ามันหรือว่ามันเป็นของสีนี้วะ หรือว่ามันยังไงวะทำไมมันไม่ติดวะ มังกร มันก็ควรติดดิใช่ไหม มันก็ควรติดดิใช่ไหมเออมันก็ควรติดดิทำไมมันไม่ติดวะ เออนั่นคือปัญหาที่กูยังมึนงงมาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ กล่องใบนี้เราจะมาทำการเปิดกูจะเปิดให้หมดเลยอ่ะกูจะเปิดแบบเร่งด่วนด้วยปุ๊บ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 ปุ๊ ปุ๊บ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 โคตรเร็วอ่ะอ่ะประมาณนี้ก็พอแล้วอ่ะแล้วก็เก็บเฉพาะ item อุ้ยได้ที่มาสิบเจ็ดอันเลยว่ะเก็บเฉพาะ item ไอ้พวกที่มันเป็น item บล็อกเดียวเนาะใส่ได้อันเดียวแล้วก็เก็บไว้ เราก็มากดต่ออ่า easy อ่านี่ก็เก็บไป item พวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มรกบ้านแล้วแล้วทุกคนอันนี้ก็เอามาเก็บอีกฟากหนึ่งเลยให้มันดูแบบไกลๆกันหน่อยคือได้แบบว่าจัดเรียงระเบียบถูกต้องอ่านี่ก็ยัดเข้าไปปุ๊บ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 โอ้โห ฟาร์มกับไอ้แมงดาไปชั่วโมงกูรู้สึกว่ามันได้น้อยน้อยทุกคน รู้สึกว่ามันได้น้อยมาก โอ้โหกูเปิดแป๊บๆจะหมดแล้ว อะไรครับเนี่ยอันนี้เก็บไปอะไรที่มันเป็นบล็อกเดียวอ่ะอันนี้บล็อกเดียวอันนี้บล็อกเดียวไม่ใช่บล็อกเดียว item ชิ้นเดียวโอเค อันนี้ก็เก็บไว้เก็บเก็บไว้โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการ craft ดาบของเราดีกว่าเพราะตอนนี้เรามีเบเบดใหญ่ถึงห้าสิบสองอันว่ะทุกคน เย้เดี๋ยวนะเอาเอาอันนี้มาดิเคียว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 มานี่เคียวมานี่เคียวมาเก็บไว้ในห้องเออได้เวลาที่เราจะเริ่มทำดาบกันแล้วทุกคน ดาบอันแรกที่เราทำนะครับผมก็คือเล่มนี้ damage แค่สิบเก้าไม่ไม่เราไม่ทำดาบกาก เราทำเล่มนี้ เล่มนี้เนี่ยจะต้องใช้เบเบดใหญ่ประมาณสิบสองอันนะครับผมแล้วก็ใช้สีทองเหรอ สีทองคือไหนอันนี้ใช่ไหมอันนี้แล้วก็เบเบดใหญ่แล้วก็ต้องใช้อันนี้ใหญ่ด้วยเหรอเนี่ยอันไหนคือไหนวะตัว ดี พี อ๋อนี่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 อันนี้โอเคมาเรามาลองการทำเดี๋ยวทุกคนโอ้โหเบเบดใหญ่เรามีเยอะมาก แบมโอเคเราได้เล่มนี้มาแล้วครับผมเล่มนี้เนี่ยมีความสามารถพิเศษก็คือว่า อ่า ไม่รู้ฮะอ่านไม่ออกเอาเก็บไว้กัน <laughs> เก็บเก็บไว้กันเออเนี่ยโอ้โหห้องนี้เดี๋ยวเต็มไปด้วยดาบ ดาบเราจะมหาศาลมากเลยทุกคน ต่อไปครับผมดาบที่ผมจะทำก็คือไอ้ดาบอ่า ขอเป็นขอเป็นเล่ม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 เอ้ยเดี๋ยวนะเล่ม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 นี้อยากจะทำเพิ่มนะเอาเป็นเล่มนี้ดีกว่าเนาะอ่ะเล่มนี้อ่าเล่มนี้ เล่มนี้อุปกรณ์ what คืออะไรวะ C H A R คืออะไรอ่ะอันนี้เหรอ ใช่ไหม คืออันนี้อ๋ออันนี้แล้วก็เบเบดใหญ่เบเบดกลาง เบเบดกลางประมาณสี่สิบอันครับเบเบดกลางเบเบดกลางสี่สิบอันกูจะหาจากไหนนะเบเบดกลางสี่สิบอัน น่าจะต้องไอ้นี่ไงเบเบดกลางสี่สิบอันเดี๋ยวนะเราก็ต้องใช้นั่นด้วย ต้องใช้อ่ะอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มึง <laughs> เดี๋ยวกูเพิ่งดูมาเมื่อกี้กูลืมอันอันไม่ใช่อันนี้ดิอันไหนวะอ๋อใช่ใช่ไอเป็นเป็นรูปนี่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 อันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าเราไม่เห็นมีแล้ววะแล้วกูไปหมุนเล่นทำไมเนี่ยน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเราน่าจะย้ายมาแล้ว นี่ไงโอเคแล้วก็สุดท้ายครับผมเป็น เบเบดเล็กเหรอเบเบดเล็กใช่ไหม E N R ใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่สีเขียวเป็นสีเขียวสีเขียว สีเขียวสีเขียวอ่ะอันนี้โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองทำดาบเล่มนี้เดี๋ยวทุกคนก็คือว่า What บีเบตอ๋อบีเบตบีเบตกลางบีเบตกลางแล้วก็อันนี้อันอันอันนี้โอเคแล้วก็อันนี้ ไอ้ได้แล้วโอเคได้นี้มาแล้วโอเค แล้วก็อาวุธเล่มต่อไปครับผม damage ยี่สิบแปดครับผมเราจะใช้เป็นอะไรบ้างเบเบตกลางสิบอันแล้วก็ใช้เป็นโอ้โหแร่เบเบตกลางเราหมดแล้วว่ะชิบหายแล้วอ่ะงั้นกูทำดับเก่งโกงโกไปก่อนเลยไป damage อ่าเยอะๆอ่ะอันนี้ damage เจ็ดสิบ ใช้เบเบตใหญ่สิบห้าอันทุกคนเบเบตใหญ่สิบห้าอันแล้วก็ตัววีเหรอตัววีคืออะไรอ่ะไอไฟกระพริบป่ะวะ ไฟกระพริบนั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ เออว่ากูลืมไปเลยกูมาใช้เบเบตใหญ่ตรงนี้ทำไมเนี่ย What the fuck เดี๋ยวนะทุกคนผมลืมไปเลยว่าเราจะทำชุดเกราะนี่หว่า นั่นน่ะดิหลายคนอาจจะบ่นอ่ะไอ้เป็นควายมึงบอกว่าจะทำชุดเกราะไม่ใช่ไอ้โง่เออว่ะเออว่ะกูต้องทำชุดเกราะไอ้ชุดเกราะชุดเกราะ อันนี้น่าเป็นชุดเกราะที่โกงสุดละอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองทำชุดเกราะเพราะมีน้องๆบอกว่าชุดเกราะพี่บางมากเบเบตใหญ่สิบห้าอันพอปะเนี่ย สิบห้าอันโอ้ไม่นะพระเจ้าเบรน ไม่นะเบเบตของเราไม่พอ เบเบตของเราขาดโอ้โหไม่น่าเลยกู เดี๋ยวนะสิบห้าขาดอีกหกอันอ่ะมีปะ ในนี้มีปะ เบเบตใหญ่อีกหกอัน ฮัลโหลมีวันนี้เบเบตกลางทุกคนไม่ใช่ เบเบตใหญ่โอ้กูต้องไปฟาร์มบอสอีกแล้วเนี่ย โอ้ยเจริญ ไม่มีว่ะเราได้ได้แค่สามชิ้นนะรองเท้าเราน่าจะยังไม่ได้โอเคมันต้องใช้เบเบตใหญ่ เบเบตใหญ่สามอันแล้วก็ต้องใช้เป็นอ่า S T A R นะฮะก็คือไอ้นี้อ๋อแร่แร่แร่สี วิบวับนี่ไงอันนี้ มีตรงไหนไหมมีโอเคได้แร่นี้มาประมาณกี่ชิ้นสิบชิ้นครับผม แล้วก็ต้องใช้สีเหลืองสีเหลืองคืออันนี้ใช่ไหม อันนี้มาเดี๋ยวเรามาลองเสกแบม โอเคอันนี้ได้ได้หัวมาแล้ว ต่อไปก็เป็นเสื้อเสื้อเกราะเสื้อเกราะอ่ะเสื้อเกราะ กินทำไมวะเนี่ยแบมเสื้ออุ้ยทำได้เลยเนี่ยเสื้อเกราะก็ทำได้เลยนะครับผมต่อไปเป็นกางเกงนะกางเกงกางเกงกางเกงเดี๋ยวเราใส่กางเกงนี่แบมเอ้ยกางเกงก็ทำได้เลยแต่ขาดได้รองเท้าทำไม่ได้ โอ้ยกูเสียใจ ไม่นะทุกคนกูพลาด กูพลาดอย่างมหันต์เลยมันมันแยกได้ป่าวะ อย่าจะเอาของมาแยกกันดูดิมันไม่ได้เออไอ้เบ้ยลองใส่ชุดเกราะดิโอ้ เลือดอย่างน้อยเลยมึงแต่ว่าเราได้เลือดสูงสุดคือยี่สิบห้านะครับอันนี้ได้อย่างละยี่สิบห้าเนาะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ ความแข็งแกร่งของเกราะคือยี่สิบสองคือแข็งแกร่งมากโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาชุดเกราะนี้ไป enchant เพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เราไม่ยังไม่มีรองเท้าเราต้องใช้รองเท้าอันนั้นก่อนดิ รองเท้าอยู่ไหนวะ กูถอดไปไหนรองเท้าอ้าเราต้องใช้รองเท้านี้ก่อนก็ได้น่าจะได้เลือดก็ได้ได้เยอะอยู่เนาะมาเดี๋ยวเรามาลอง enchant ก่อนเดี๋ยวเอา lapis แป๊บหนึ่ง lapis lapis กูเก็บไว้นี่สิ อ่าฮะจำได้ไม่มีลืม lapis นี่น่าจะเป็นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วครับผมชุดของเทพเจ้าเดี๋ยวนะ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่เราต้อง enchant นี้ก่อนดิเดี๋ยวเราใส่โชคดีโชคดีมินเดี๋ยวน้องด่ากูอีก แบม คงทนอืมเยี่ยมเลย แบมคงทนเยี่ยมเลย แบมคงทนกูว่าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวกูกูว่าไม่ใช่แล้วทุกคนผมคิดว่าชุดเกราะไอ้พวกนี้นะน่าจะป้องกันอะไรหลายๆอย่างแล้วปะ ใช่ไหม มันน่าเห็นไหมมันไม่มันไม่ได้บวก speed ด้วยนะ เหมือนกับมันไม่ได้บวกความเร็วนะเหมือนจะน่าจะเป็นชุดเกราะแบบเพียวๆแบบถึกๆโหดๆเลยเว้ยผมว่าน่าจะใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องลองสร้างบล็อกขึ้นมาอีกที <laughs> สร้างโอ้โหอุปกรณ์อยู่ในตัวแมงดาแล้วแมงดาไปสร้างหีบไว้ตรงไหนวะเนี่ย โอ้กูลืมแล้วอ่ะทุกคนโอเคแต่ไม่งั้นไม่ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราสร้างอันนี้ขึ้นมาใหม่ก็ได้บอสบอสบอส อุปกรณ์ในการทำบอสนะครับผมนี่เลยดวงตา เฮ้ยเราจะลองกับบอสจริงดิเราไม่ลองกับตัวอื่นวะ เออเราลองกับตัวอื่นเดี๋ยวแบบมังกรอะไรอย่างเงี้ย มังกรไอ้ใช้กระดาบด้วยวะเออใช่ ดาบหัวใจไฮดราเพื่อมาเพิ่มเลือดสักหน่อย แล้วก็ต้องใช้เป็นดาบบอสไม่ใช่ดาบของเราเนาะดาบนี้ดาบเล่มใหญ่โอเคดาบเล่มใหญ่อันนี้เก็บไว้ฮะไม่จำเป็นละดาบเล่มใหญ่แล้วก็มังกรมึงอยู่นี่แหละเชอรี่มึงไม่ต้องไปมึงทำให้กูผิดหวังมากมึงไม่ยิงพลังให้กูเชอรี่ เอ่อเอานี่มานี่ต้องการครับแล้วก็จะมีตีรัวใช่ไหมหนังสือตีรัวโอเคป่ะเดี๋ยวเรา สังเกตว่าเลือดไม่เพิ่ม สังเกตว่าเลือดไม่เพิ่ม ใช่ปะ โอ้บั๊ก <laughs> เดี๋ยวกูกูก็ตกใจว่าเลือดไม่เพิ่มไอ้ชิบหาย โอ้โหเดี๋ยวนะตกก็เจ็บไม่ไม่ เกือบตายเกือบตาย ตกก็เจ็บเหมือนกันตกก็เจ็บเหมือนกันอุ้ยมีบอสอยู่ข้างล่างด้วยบอสสีเขียวไม่เอาไม่เอาบอสสีเขียวกากเกินมาเดี๋ยวเราไปดูดิว่ามันจะมีตัวอะไรที่สามารถตบเราแล้วเราเราถึงขั้นตายได้ไหม เราต้องมาอามามา มานางเงือก เมียจ๋าผัวมาแล้วจ้า ลุมตบผัวเลยโอ้โอ้ผัวชอบเหลือเกินโอ้โหชอบโอ้โหไม่ลดเลยว่ะทุกคน เลือดแบบว่าไม่กระดิกเลยฮะเหมือนนางเงือกก็จะตีเราไม่เข้า เฮ้ยเฮ้ยเกินเกินไปเกินไปเอ้ยไว้หน้ากูหน่อยเราน่าจะขาดแค่เทมชิ้นสุดท้ายปะ โอ้โหเสียงมึงหลอนมากเอ้ยไปเมียจ๋าขอโทษนะ What เมียเลือดเท่าไหร่เนี่ยทำไมกูตีทีเดียวไม่ตาย โอ้โหเลือด เดี๋ยวนะเหมือน damage ของเราลดลงวะเนี่ย เมียจ๋ามานี่ดิ ทำไมพวกมึงถึกจัง ฮะทำไมพวกมึงถึกจังเลยมาทำให้เลือดกูลดปะเนี่ย ผมว่าเราต้องไปลองกับตัวอื่นไว้ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้ผลไม่ได้ผล รวมกับไอ้พวกนี้ไม่ได้ไอ้พวกนี้โง่เราต้องไปลองลองกับไอ้พวกตัวแบบโหดๆอ่ะอย่างเช่นมังกรอะไรเงี้ยเออต้องไปลองกับแบบมังกร อะไรเห็นกูหล่อหน่อยไม่ได้ปล่อยกูไปเออ โธ่คนหน้าตาดีสาวๆชอบกรีดการ์ดตามโอ้โหเดี๋ยวนะแถวนี้กูไม่เฮ้ยลงน้ำ ถึงชุดเกราะของท่านจะเทพแค่ไหน ถ้าตกจากที่สูงแล้วก็ท่านก็ไม่รอดอยู่ดีนะ เอ็ดตายเถอะ โอ้ยเออยังยังไม่ตายยังไม่ตาย มังกร ขอสแกนมาหนึ่ง มังกรบริเวณนี้กูดูแล้วไม่น่ามีนะทุกคนนะ มังกรยักษ์อะไม่น่ามีนะหมดเลยอุ้ย เหมือนกับเรียกร้องเหมือนจะเจอว่ะทุกคนอะไรอะไร อะไรอะไรโอ้โหวิงเวียน ไม่ได้เอาที่ขุดมาด้วยอืมเยี่ยมเลยมังกรน้อย มังกรน้อยข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าเลยมังกรน้อยงั้นเดี๋ยวขอกลับไปเอาที่ขุดเฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเห็นลูกไฟ มังกรตัวไหนยิงไฟวะ ไม่แน่ใจอยู่ทุกคน มังกรตัวไหนยิงไฟวะ หรือว่าเราต้อง craft ไอ้นี่ขึ้นมาเพิ่มอ่ะ craft ไอ้หัวใจอ่ะไม่ใช่ในหัวใจเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้นั่นน่ะทุกคนเราต้อง craft ที่เรียกบอสมาเพิ่มมาวะ ว่าเราต้อง craft เพิ่มแน่ๆเลย เออเดี๋ยวเราต้องไปดูวิธีการ craft ก่อนวันหนึ่งผมลืมวิธีการ craft โอ้ยโอ้ยกูเสียวตกตายแล้วกัน โอ้โหเวลาแบบบินไม่ได้แล้วมันต้องแบบต้องเงยหน้าตลอดเนี่ยอู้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  ไม่ตายว่ะโอ้โห easy come on เดี๋ยวนะตอนนี้เราจะต้องดูซิว่าวิธีการ craft ดวงตาบลอสนะฮะเราขาดแค่นี้ ซึ่งแร่นี้จะต้องใช้อ่าหินอันนี้ Nether แล้วก็ใช้เป็นผงหินเรืองแสงนะครับแล้วก็เราต้องใช้อันนี้อันนี้เนี่ยต้องไปเอาโล่มังกรซึ่งตอนนี้บ้านเราหมดแล้วไม่มีเนาะ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยเสียดายเนี่ยหินเรืองแสงยังมีอยู่เลยแล้วก็มีไอ้นี่อยู่เลยอยู่ไหนวะ หินโอ้โหอยู่ในตัวแมงดามันเอาทิ้งหมดหรือยังวะ น่าจะ craft หมดแล้วอ่ะทุกคน อืมเสียดายอ่ะบลอสเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มลูกแก้วบอสก่อนผมขอฟาร์มฟาร์มสักห้าลูกเออเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวขอไปตัดตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวไปฟาร์มลูกแก้วบลอสก่อนสักห้าลูกเดี๋ยวเรากลับมานะครับไป อยู่ไหนวะไม่น่ามีเดี๋ยวต้องไปรอโลกมังกรด้วยเนี่ยเออ จะตายแล้วทุกคนอีกทีเดียว ตายตายตายเจ้าเรียบร้อย แค่นี้เราก็ได้มาแล้วห้าถุง เราจะมาทำการเปิดดูเพราะกูต้องการเบเบใหญ่ปุ๊บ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  ฮ่าฮ่า เบเบใหญ่ได้มาทั้งหมดห้าอันแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรา เอาเราขาดหกอันเหรอ อะไรวะ เดี๋ยว เอาเดี๋ยว กูขาดหกอันเฉยเลย เดี๋ยว เย้ยด้วยความมั่นใจ ไอ้บ้าเอ้ยเราขาดหกอันหรอ โอ้อะไรวะเนี่ยมึงจะคราฟยากไปไหนเนี่ยโอ้กูคอย นิดหน่อยก็ได้อะ เอาโธแค่ลูกเดียวเนี่ยมึงให้กูไม่ได้แล้วไงนะฮะคือกูจะได้แบบสัตว์ประหลาดแล้วด้วยกูเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเดี๋ยวนะอันนี้มา อันนี้มาคราฟดิอ่ะเรามาลองเสกไป โอ้โธ ดูความโหดของเราครับโอ้โหตีแบบโคตรรัวตั้งแต่เรามีอาวุธนี้นะฮะมันทำให้เราเนี่ยกลายเป็น god ที่มากขึ้นยิ่งเราเจอ monster ตัวไหนที่แบบเลือดเยอะเราสามารถทุบเขาแป๊บๆเขาตายได้เลยนะทุกคนนะ เรียบร้อย ลองเปิดดิเผื่ออันเดียวได้เลย ไล่หวีแวว <laughs> ไล่ไล่หวีแววเงียบกิ๊บเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะตัวเอ้ยกูขอมึงสักอันก็ไม่ได้เลยฮะสักอันเนี่ยแค่อันเดียวเนี่ยขาดอันเดียวสุดท้ายแต่กูจะกลายเป็น god ของโลกใบนี้ สมบูรณ์แบบ you know เราจะกำลังจะแกะเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 ขุดตูดตุดตุ้ยตีรัวไม่ได้ทุกคนลืมไปต้องใช้นี่อ่านี่มา ตีไปสุดยอดเดี๋ยวความตีเร็วเลือดบอสแบบกระจุยใจสังเกตตรงซ้ายบนนะทุกคนดูดิ <laughs> จะบอสมึงคิดมึงจะสู้กูได้อะบอสอีกอะบอสบอส บอสบอส ฮ่าฮ่าฮ่า กูรู้มึงจะ drop กูรู้มึงจะ drop กูรู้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  เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่อัญเชิญ กูรู้มึงจะ drop อันนี้ใช่ไหม อ่าใช่ด้วยอาจารย์เรียบร้อยแค่นี้เราก็จะมีอุปกรณ์ในการทำสุดยอดอาวุธ แห่งตำนานอันนี้เหมือนจะไม่พอเดี๋ยว หามาเพิ่มก่อนอันนี้ดูเหมือนจะไม่พอในนี้มีปะวะ ไม่มีว่ะ เอาชิบหายแล้วอันนี้ไงอ่าได้อยู่ โอ้โถ นึกว่าจะไม่มีซะแล้ว เหลือแค่อะไรอะรองเท้าใช่ไหมโอ้เกือบกูกดแล้วเมื่อกี้โอ้ถ้ากดนี่หาเลยหาคืนหาคืน นี่มา ใส่นี้เข้าไปแบบโอเคเรียบร้อยครับผมมันจะได้อะไรอ่ะเลือดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแรงของการโจมตีบวกเจ็ดความแรงของการโจมตีด้วยนะความแข็งแกร่งของเกราะบวกยี่สิบสองเกราะบวกที่ยี่สิบสองครับผมก็คือว่า ทำให้เราตี damage แรงขึ้นด้วยอืมเวลาเราตีอย่างเงี้ยมันจะทำให้ damage ของของเราตีแล้วถ้าเกิดว่าเราอันนี้ไป enchant ก็น่าจะได้คงทนครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นชุดเกราะที่ให้เราได้แต่คงทนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรามาลอง enchant กันดูดีกว่า น่าจะได้แต่คงทนเนาะอันนี้ผมใส่อ่าถุงมือโชคดีอยู่เนาะ อ๋ออ๋อไม่ได้ป้องกันอยู่เอาแล้วเมื่อกี้มึง ได้อะไรให้กูอะ <laughs> เดี๋ยวเออมึงโกหกกูวะเนี่ยโอ้ได้คงทนคงทนคงทนแต่ของเราที่เราต้องการคือเบาดุดขนนกเว้ยเบาดุดขนนกได้เป็นอะไรที่เราต้องการมากที่สุดนะตอนตอนนี้แล้วเออโอ้ยเนาะ เก็บไปไหมฮะตอนนี้ข้าก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเจ้าของโลกใบนี้อย่างเต็มตัวแล้วสินะ คือไม่มีใครฆ่าข้าได้แล้วตอนนี้ ถ้าข้าใช้เอ่อไอ item สิ่งสิ่งนี้มาแล้วก็ แล้วถ้าเกิดว่าข้าอัญเชิญบอสขึ้นมาอีกสักตัวละเดี๋ยวนะเราจะมาลองทดสอบกับบอสบอสบอส เอ่อวิธีการอัญเชิญบอสเนี่ยฮะอันนี้กูเหลืออยู่ลูกหนึ่งกูจะหาทำไมมาเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าชุดเกราะอันนี้สามารถเพิ่ม damage ให้เราได้เยอะขนาดไหนเออเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูดีกว่าทุกคนไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มเยอะขนาดไหนเนาะมาเดี๋ยวเราข้ามไปดูซิเราจะอัญเชิญบอสมาหนึ่งตัวครับบอสมาหนึ่งตัวบอสมาหนึ่งตัวเหมือนบอสตีระเบาด้วยนะเออไม่แรงไม่แรง อ่ะมาเดี๋ยวผมจะลองถอดชุดเกราะเอ่อแล้วก็ถอดทุกอย่างนะครับแล้วก็จะใช้ตีเพียวๆเลือดบอสมีอยู่ที่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์สองสี่สิอ่ะหนึ่งศูนย์สองสี่แล้วตีแบม เหลือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองป่ะเมื่อกี้ใช่ไหมเลือดบอสเหลือประมาณนี้ป่ะ เอ่อเดี๋ยวเราลองเราลองตีใหม่หนึ่งสองป่ะวะ อ่ะใช่หนึ่งสองลดไปประมาณสิบสองเว้ยลดไปประมาณย้ำว่าลดไปประมาณสิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ชุดเกราะอันนี้พร้อมอ่าชุดเกราะอย่างเดียวขอแค่ชุดเกราะอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราเลือดบอสเต็มก่อน แบม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหลือเจ็ด แสดงว่าชุดเกราะนี้ทำให้อ่าตีบอสได้แรงคือถามว่าทำไมเราตีบอสถึงไม่เข้า damage เป็นร้อยนะครับเพราะว่าบอสเขาก็มีเกราะเหมือนกันสามสิบเลย อ่ะแสดงว่าดาบเราก็ตีแรงขึ้นมากๆเหมือนกันเนาะเคลื่อนเพิ่มมาประมาณจากสิบสองมันลดมาเจ็ดเท่าไหร่ห้าแล้วห้าบวกสิบสองเป็นสิบเจ็ด damage ตีเข้าสิบเจ็ดเหรอไม่แน่ใจนะสิบเจ็ดหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเราลองมาใส่อันนี้ขนนกแล้วตี เหลือเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าลดไปประมาณยี่สิบห้า damage ซึ่งยี่สิบห้า damage นี่คือ damage ตีเข้าเกราะนะแต่ถ้าไม่มีเกราะแล้วก็ก็คำนวณไปแล้วกันนะครับบวก damage บวก damage เยอะเหมือนกันบวก damage เจ็ดทุกชิ้นเลยก็คือว่าอันนี้บวกยี่สิบสองใช่ไหมอันนี้ก็ความแรงในการโจมตีบวกเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดคูณสี่ เจ็ด สอง เจ็ด สองเท่าไหร่อ่ะเจ็ด เจ็ดบวกสิบสี่ สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดป่ะเนี่ยเห็นไหมถ้ากูพูดไปแล้วมันผิดดากวีก <laughs> เดี๋ยวเจ็ด ชิบหายแล้วทุกคนกูไม่น่าคำนวณเลขให้มึงดูเลยยี่สิบแปดบวกเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดบวกเจ็ดก็สิบสี่ สิบสี่บวกสิบสี่ก็ยี่สิบแปด เนี่ยกูเริ่มไม่มั่นใจอ่ะ <laughs> กูเริ่มไม่มั่นใจอ่ะ อ่ะแล้วก็บอกนี่อีกห้า ยี่สิบแปดห้าก็เป็นสามสิบใช่ไหมเออช่างมันแล้วกันก็ถือซะว่ามันบวก damage แรงมากอ่ะเออเวลาเราใส่ชุดนี้ต่อไปขั้นสุดท้ายของเราเนี่ยผมเราแค่ใส่ตรงนี้ให้เป็นเบาดูดขนนกเราต้องหาเบาดูดขนนกให้ได้เพราะฉะนั้นพี่จะต้องไปฟาร์มเลเวลเว้ยอ่าเราจะต้องไปฟาร์มเลเวลเพิ่มซึ่งตอนนี้ถามว่าเราอ่าต้องการเลเวลอีกสักเท่าไหร่ก็จนกว่าเราจะได้เบาดูดขนนกเพราะว่า อ้าว แค่กูตก มึงก็ดับว้าวสุดยอดแห่งเกมนั่นแหละฮะทุกคนก็ใครที่รู้วิธีการอ่ารู้ว่าเราจะทำมังกรยังไงก็คอมเมนต์บอกไปด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วครับผมไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมจอดำเกมกูค้าง <laughs> โอ้ยเหี้ยเลยจบคลิปแบบเกมค้างเลยนะไอเวน